มาแนะนำห้า location เชียงดาวที่อยากจะบอกต่อ ที่สามารถจะเป็นทริป สอง วัน หนึ่ง คืนทำตามกันได้เลยครับทุกคน เที่ยวเชียงดาวช่วงเนี้ยบอกเลยว่าอากาศดีมากๆ จะมาเสพบรรยากาศดีๆ ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติคือฮิวใจสุดๆฮะ ใครจะไปเที่ยวเชียงดาวนะครับทำตาม list นี้ได้เลยฮะ มาเที่ยวเชียงดาวรอบนี้เพชรก็เช่ารถกลับที่นี่เลย กินเที่ยวรถเช่าเชียงใหม่ บอกเลยว่าบริการดีมากและราคาน่ารักอีกด้วยครับ มาเริ่ม list กันเลย ที่แรกคือ Tasana คาเฟ่ เป็นคาเฟ่ท่ามกลางภูเขาที่บรรยากาศดีชิลสุดๆเลยครับ และร้านนี้ยังเป็นพื้นที่ Creative Space อีกด้วยนะครับ โคตรเจ๋งเลย เป็นอีกร้านที่อยากแนะนำและอยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับ กาแฟดีวิวสวยบอกเลยว่าชอบมาก ต่อไปเป็นที่พักชื่อว่า Anda.Warin ครับ โฮมสเตย์สุด homey ที่วิวดีมากๆ เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวด้วยนะ เป็นที่พักที่เพชรประทับใจสุดๆเลยครับ ทั้งบรรยากาศดีแล้วก็ไวดีมากเลยฮะ ซึ่งตอนที่เพชรมาพักเนี่ยเพชรมานอนบ้าน Anda นะครับ เป็นบ้าน สอง ชั้นฮะทุกคน อาหารการกินคือบริการให้พร้อมเลยครับ อร่อยมากๆนะฮะ เป็นที่พักที่เพชรรู้สึกชอบและประทับใจเป็นพิเศษเลย บรรยากาศโคตรจะดีแล้วก็ที่พักสวยมากๆทุกคน แนะนำเลยครับใครมาเชียงดาวนะฮะต้องมาพักที่นี่เลยพอตื่นเช้ามาอีกวันนะครับเราก็มาเช็คอินกันที่ถนนเชียงดาวครับเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาเชียงดาวนะครับต้องมาถ่ายรูปเล่นที่นี่ฮะแล้วเราก็ไปครับขับรถไปกันต่อขับรถมาบนเชียงดาวนะครับเพื่อมาบ้านระเบียงดาวครับที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็โฮมสเตย์อีกด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนที่เรามาคือบรรยากาศดีมากวิวสวยโคตรๆเลยฮะทุกคนเรามานั่งชิลๆชมบรรยากาศแล้วก็มากินชาเย็นครับคือ feeling ดีมากๆครับแล้วมาต่อกันที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับที่นี่มีชื่อว่า Atmosphere Resort and Cafe เชียงดาวนะครับบอกเลยว่าสวยบรรยากาศดีแล้วก็อาหารกับเครื่องดื่มอร่อยมากๆราคาดีด้วยครับและนี่ก็คือห้า list นะครับที่เพชรอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปกันนะครับบอกเลยว่าที่เชียงดาวยังมีที่สวยๆอีกเยอะมากมายเลยฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเพชรจะมาแนะนำแล้วก็เก็บ list ดีๆมาให้อีกนะ